ครับทางเส้นนี้นะครับที่เห็น มีหลักนะครับ ปูนของทางอุทยานขวางอยู่นะครับ ก็ซึ่งเป็น เส้นทางจากภูทับเบิกบ้านหมันขาวนะครับ ขึ้นมาที่ ภูลมโลนะครับ ก็เป็นเส้นทางที่ทางอุทยานเขาไม่อนุญาตให้รถทั่วไป นะครับ เข้ามาก็เหมือนกับว่าถูกปิดเส้นจะปิดเส้นทางนะครับ แต่ก็ยังมี รถของ กลุ่มท่องเที่ยวอะไรต่างๆนะครับ ชอบลุยนะครับเข้ามา ประจำนะครับ ทางอุทยานก็เลยขวางไว้ แต่ก็มีการ ทำลายนะครับหลัก ของทางอุทยานเขานะครับที่เห็นนะครับ แล้วก็เมื่อ วันที่ 9 ที่ผ่านมา 9 ธันวานะครับ ทางอุทยานก็ ดำเนินการจับกุมได้นะครับ แล้วก็นำไปปรับ เปรียบเทียบปรับนะครับ นี่ครับทางเส้นนี้นะครับก็จะลงไปที่หมู่บ้าน หมันขาวนะครับตำบลกกสะท้อนอำเภอด่านซ้ายนะครับ ท้ายๆน้ำตกหมันแดงนั่นเองนะครับ